สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว ดี เอส ไอ ค่ะ พบกันทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งวันและเวลาเดียวกันนี้กับชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์ เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษกองนโยบายและยุทธศาสตร์ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ สามารถติดตามรายการของเราได้สองช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือทางเพจ ดี เอส ไอ Network นะคะ ช่องทางนี้ติดตามได้ทาง Facebook นะคะ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางคือทาง เอ่อ เครือข่ายด้านสื่อสารมวลชนของเราค่ะ ทาง BMC TV ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะ ในทุกสัปดาห์นะคะ จะนำข่าวสารภารกิจความเคลื่อนไหวของ ดี เอส ไอ มาฝากกันนะคะ แล้วก็ความคืบหน้าคดี สัปดาห์นี้ก็มีประเด็นหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับ The Icon ข่าวดีทางฝั่งผู้เสียหายนะคะ แล้วก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีเว็บพนันออนไลน์ คดีเครือข่าย เอ่อ เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เรื่องของ บิตคอยน์ ด้วยนะคะ หลากหลายประเด็นเลยนะคะ เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันค่ะ กลับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว ดี เอส ไอ นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนที่ สิบสอง ค่ะ ตอนนี้นะคะ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนที่ สิบสอง ได้มีการแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยล่าสุดได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษขึ้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคนที่ สิบสอง แล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ ต้องบอกว่าท่านเนี่ยก็ทำงานใน ดี เอส ไอ มานานแล้วค่ะ แล้วก็มีความรู้ความสามารถในการทำคดีต่างๆ แล้วก็การบริหารจัดการด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาอีกหนึ่งประเด็นค่ะ เรื่องของ The Icon กันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีทางฝั่งผู้เสียหายนะคะ ล่าสุดนะคะ คดี The Icon เนี่ยทางปปง.ก็ได้เปิดให้ยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์รับคืนหรือชดใช้คืนทรัพย์สินเกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานแล้วค่ะ ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้นำส่งมอบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนและสอบสวนคดีพิเศษที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าทับสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีบริษัท The Icon Group จำกัดกับพวกรวม สิบเก้า ราย ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันโดยทุจริต และโดยหลอก เอ่อ หรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน อันเป็นความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรง ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงในลักษณะที่เป็นการชักชวน ให้บุคคลเข้าร่วมหรือเป็นเครือข่าย ในการประกอบธุรกิจโดยตรง โดยตกลงว่าจะให้ประโยชน์ตอบแทน จากการหาผู้เข้าร่วมเครือข่ายดังกล่าว ซึ่งคำนวณจากจำนวนผู้เข้าร่วมเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น และร่วมการประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง และที่แก้ไขเพิ่มเติม ให้กับทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแล้วนะคะ ขณะนี้นะคะทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้มีประกาศสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเรื่องให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องเพื่อขอรับคืน หรือชดใช้คืน ซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายในความผิดฐาน ความผิดมูลฐานนะคะ ก็จะเป็นกรณีบริษัท The Icon Group กับพวกนะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์มายังประชาชนที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะคะ สามารถยื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายได้ที่เว็บไซต์ของปปงค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม แอล โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ำวันที่นะคะ ยี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทั้งนี้หากกรมสอบสวนคดีพิเศษทำการสอบสวนพบทรัพย์สินเพิ่มเติม จะส่งให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พิจารณาดำเนินการเพื่อเสนอพนักงานอัยการ ยื่นฟ้องต่อศาลและเฉลี่ยทรัพย์คืนผู้เสียหายเพิ่มเติมต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทางฝั่งผู้เสียหายนะคะ อย่าลืมไปยื่นคำร้องกันนะคะสำหรับผู้เสียหายที่อาจจะติดตามคลิปนี้อยู่ เพื่อเราอาจจะได้ทรัพย์สินมาเวลามีการเฉลี่ยคืนนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ค่ะ ก็มีการจับกุมแอดมินเว็บพนันออนไลน์ กรณีร้านเจ้าของร้านหอยชื่อดังเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีการแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินเพิ่มอีกหนึ่งกระทงค่ะ ตามที่พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้กองคดียาเสพติด กรมสอบสวนคดีพิเศษทำการสืบสวนสอบสวน และดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ร่วมกันเป็นขบวนการ จัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ผ่านเว็บพนันออนไลน์ โดยมีตัวการเป็นเจ้าของร้านอาหาร ชื่อหอยจ๋า ซึ่งเป็นร้านดังในเขตกรุงเทพ และมีเงินหมุนเวียนในบัญชีและวงพนันออนไลน์กว่า ห้าร้อย ล้านบาท มีกลุ่มบุคคลที่ทำหน้าที่ในการชักชวนให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นพนันออนไลน์ และขบวนการในการช่วยเหลือการจำหน่ายจ่ายโอนและและเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพย์สินที่ได้จากเว็บพนันออนไลน์ เพื่อให้ยากต่อการติดตามและหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐ โดยใช้บัญชีธนาคารพาณิชย์ของตนเองเป็นบัญชีพักเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดนะคะจำนวนมากกว่า สี่สิบ ราย คดีนี้เคสนี้ก็เป็นคดีพิเศษที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และคดีดังกล่าวนะคะก็ส่งสำนวนการสอบสวนให้กับทางพนักงานพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วล่าสุดจากคดีนี้เองนะคะชุดปฏิบัติการที่สามศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวภายใต้การอำนวยการของนายวิทยวัฒน์สุวรรณรสผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวก็ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรห้วยแม็ก จับกุมนายกฤษดาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาค่ะคนนี้นะคะทำหน้าที่เป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวแล้วก็หลบหนีระหว่างดำเนินคดีค่ะ เป็นผู้ต้องหาที่มีความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรืออุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่น หรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานและร่วมกันฟอกเงินค่ะสามารถจับกุมได้ที่ตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมนำตัวไปส่งให้กับทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกองคดียาเสพติดผู้รับผิดชอบคดีนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะเรื่องของการดำเนินคดีเพื่อปราบปรามพนันออนไลน์ก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะที่มอบหมายให้กับ ดี เอส ไอ ดำเนินการปราบปรามการพนันออนไลน์อย่างจริงจังนะคะโดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะโดยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้สั่งการให้มีการดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องและในขณะเดียวกันค่ะก็ ในการจับกุมผู้ต้องหานะคะก็ต้องคำนึงถึงการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยด้วยเป็นไปตามกฎหมายนะคะอย่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายนั่นเองค่ะ ก็เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เคสร้านหอยจ่านั่นเองค่ะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีเรื่องราวให้ติดตามกันต่อค่ะพักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว ดี เอส ไอ นะคะช่วงนี้มาพูดถึงการขยายผลเคสกรณีที่ ดี เอส ไอ เนี่ยลงไปทลายเครือข่ายแก๊งบัญชีม้ารายใหญ่นะคะชื่อ Operation ว่า Operation Black Horse Down นั่นเองนะคะก่อนหน้านี้ก็ลงไปทลายเครือข่ายมาแล้วรอบหนึ่งแต่ยังยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวการใหญ่ได้นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสามารถจับกลุ่มได้แล้วนะคะเป็นชาวไนจีเรียค่ะ ตามที่กองกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เปิดปฏิบัติการคดีพิเศษ เก้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก Operation Black Horse Down ล้มบัญชีม้าดำ กรณีชาวไทยร่วมกับชาวต่างชาติสัญชาติไนจีเรีย หลอกลวงผู้เสียหายในลักษณะโรแมนต์สแกมหลายราย และจัดหาคนมาเปิดบัญชีม้าจากทั่วประเทศส่งให้กับกลุ่มอาชญากรรมต่างๆ เชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์โรแมนต์สแกม ยาเสพติด แล้วก็พบเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท และเชื่อมโยงบัญชีม้ากว่า หนึ่งพัน บัญชี แล้วก็ร่วมกันยักย้ายเงินออกจากบัญชีม้า ส่งต่อให้กับกลุ่มเครือข่ายของตนเอง เชื่อมโยงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ต่อมานะคะศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับนะคะจำนวน แปด รายด้วยกัน จนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ก็มีการสนธิกำลังร่วมกับทางปปง และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจค้นสถานที่ ห้า จุด และจับกุมผู้ต้องหาชาวไนจีเรียและชาวไทยได้ทั้งหมด หก คนนะคะ แล้วล่าสุดนะคะ หลังจากที่จับไปได้แล้ว หก คนนะคะ ก็มีการขยายผลสืบสวนสอบสวนค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดสืบ เอ่อ ชุดศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว และคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ก็ได้มีการไปสืบสวนขยายผลนะคะ จนทราบว่านายคริสเตียน สัญชาติไนจีเรีย ซึ่งเป็นตัวการใหญ่ของเครือข่ายนี้ ถูกเจ้าหน้าที่กองกำกับการ สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ควบคุมตัวได้ตามพรบตรวจคนเข้าเมืองค่ะ จึงได้เดินทางมาอายัดและจับกุมตัวนายคริสเตียน ที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับได้นะคะ เป็นผู้ต้องหาที่กระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น และโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ แล้วก็ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน พนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้นำตัวไปสอบสวนขยายผล เพื่อดำเนินคดีกับผู้ร่วมกระทำผิดรายอื่นๆนะคะ ซึ่งจากการข่าวก็ทราบมาว่ามีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะบูรณาการร่วมกับทางปปงในการสืบสวนเส้นทางการเงิน และติดตามยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการดังกล่าวต่อไปค่ะ ดี เอส ไอ ก็ขอแจ้งเตือนเลยนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีความคิดว่าอยากจะเปิดบัญชีม้า เพื่อให้คนร้ายไปกระทำความผิด แล้วก็แลกกับเงินไม่กี่บาทนะคะ อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาได้นะคะ แล้วก็มีโทษจำคุกเนี่ยสูงถึง สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่ามีการนำเสนอข่าวเกือบทุกวัน จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ทราบข่าวหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งเบาะแสก็แจ้งมาได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งสองศูนย์สอง ในวันและเวลาราชการนะคะ ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ อย่าเปิดเลยค่ะบัญชีม้าแลกกับเงิน หนึ่งพัน หรือว่า ห้าร้อย บาทแบบนี้เพื่อเปิดบัญชีม้าให้กับกลุ่มอาชญากรรม แต่สิ่งที่เสียมาไม่ว่าจะเป็นประวัติอาชญากรรมติดอยู่ติดตัวแน่นอนนะคะ ถูกดำเนินคดีแน่นอน อาจจะถูกทั้งจำคุกแล้วก็ปรับด้วยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของ บิตคอยน์ ค่ะ บิตคอยน์ นะคะ เป็นการเข้าไปเล่นเหรียญที่เป็นดิจิทัลแบบนี้นะคะ ซึ่งคนทั่วโลกเขาเล่นกัน ทั้งโลกนะคะเป็นเรื่องปกติทำถูกกฎหมายอยู่แล้วนะแต่ว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพบางกลุ่มค่ะที่อยากจะเล่นบิตคอยน์นะคะแต่ว่าทำผิดกฎหมายค่ะโดยการลักลอบใช้ไฟฟ้าเพราะว่าการขุดบิตคอยน์ครั้งหนึ่งใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเสียค่าไฟเป็นจำนวนมากนะคะก็เลยมีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยหาช่องทางช่องโหว่ในการใช้ไฟฟ้าแบบผิดกฎหมายในการขุดบิตคอยน์แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทาง ดี เอส ไอ เองก็ไปจับกุมมาได้นะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีการรับคดี ลักลอบใช้ไฟฟ้าขุดบิตคอยน์เป็นคดีพิเศษแล้วค่ะ โดยทางพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้อนุมัติให้รับคดีการลักลอบใช้ไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อขุดเหมืองเงินดิจิทัลบิตคอยน์เป็นคดีพิเศษแล้วนะคะเป็นไปตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษเนื่องจากว่าเป็นคดีส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและสาธารณูปโภครวมถึงเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ในกรณีดังกล่าวนะสืบเนื่องจากที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐมมายื่นเรื่องต่อ ดี เอส ไอ นะคะหลังจากพบว่ามีการใช้ไฟฟ้าโดยผิดกฎหมายเพื่อลักลอบขุดบิตคอยน์ในพื้นที่ดังกล่าวทาง ดี เอส ไอ ก็เลยดำเนินการสืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานค่ะจนสามารถพิสูจน์ทราบบ้านต้องสงสัยและเครือข่ายผู้ลักลอบกระทำความผิดรวมตัวเช่าบ้านและอาคารพาณิชย์กระจายตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ได้อนุมัติหมายค้น แล้วก็ลงพื้นที่ไปเข้าค้นบ้านและอาคารพาณิชย์ สิบห้า แห่ง ก็ไปพบหลักฐานนะคะเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์ สี่ร้อยห้าสิบแปด เครื่องและควบคุมตัวเจ้าของสถานที่และผู้ดูแลหรือว่าแอดมินส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าม่วงดำเนินคดี โดยมีพฤติการเป็นผู้ลักลอบนำเข้าอุปกรณ์ขุดจากต่างประเทศแล้วก็มีการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าอย่างซับซ้อนรวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์ไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อควบคุมการวัดค่าพลังงานและขัดขวางการบันทึกการใช้ไฟฟ้าที่แท้จริงซึ่งเข้าข่ายการกระทำผิดตามบัญชีท้ายประกาศกคภ.ฉบับที่แปด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องกำหนดรายละเอียดลักษณะของการกระทำความผิดที่เป็นคดีพิเศษตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ยังมีอีกความผิดหลายความผิดเลยนะคะ แล้วก็ยังมี ความผิดทางอาญาอาญาอื่นๆที่ อาจมีกระทบผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศของประเทศด้านพลังงานและสาธารณูปโภคและมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เข้าข่ายว่าเป็นการกระทำผิดตามคดีพิเศษนะคะ การรับคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษก็จะนำไปสู่การสืบสวนสอบสวนขยายผลและปราบปรามดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดนะคะที่เป็นเครือข่ายอย่างจริงจังเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับโครงสร้างเศรษฐกิจระบบพลังงานและสาธารณูปโภคโดยรวมของประเทศนะคะ อันนี้กระทบจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้ไฟฟ้าที่มากเกินความจำเป็นและอย่างหนึ่งก็คือเขาเสียเงิน บางครั้งเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยใช้ไฟฟ้าเอ่อเดือนหนึ่งหลักแสนหลักล้านแต่เสียให้แค่หลักพันอย่างนี้ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับประเทศมากๆเลยนะคะ ใครที่รู้สึกเอ๊ะหรือสงสัยว่าข้างๆบ้านมีพฤติการผิดปกตินะก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ อาจจะเป็นการลักลอบขุดบิตคอยน์ก็ได้นะคะ เรื่องสุดท้ายในเบรกนี้นะคะ เรื่องของการนำเข้ารถหรูอีกแล้วนะคะ ได้ไปจับกุมผู้ต้องหานำเข้ารถหรูถึง สามสิบสี่ คันนะคะ เคสนี้เนี่ยทำให้รัฐเสียหายมากกว่า เก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว กรมสอบสวนคดีพิเศษ ภายใต้การอำนวยการของนายวิทยวัฒน์สุขันธรส ผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว ก็ได้รายงานผลการจับกุมผู้ต้องหาในคดีนำเข้ารถหรูเลี่ยงภาษีจำนวนสองรายนะคะ ชุดปฏิบัติการที่หนึ่งค่ะ ไปจับกุมนางสาวฉันทิสา เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ผู้ต้องหาที่กระทำความผิดฐานร่วมกันร่วมกันนำของที่ผ่านหรือกำลังผ่านพิธีการศุลกากร เข้ามาในราชอาณาจักรโดยหลีกเลี่ยงการเสียอากรโดยเจตนา จะช่ออากรที่ต้องเสียสำหรับของนั้นๆ สามารถจับกุมได้ที่ถนนรักสุขภาพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ คดีนี้เป็นคดีพิเศษที่ เก้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษ ซึ่งผู้ต้องหานะคะมีพฤติการร่วมกันกับบริษัท Global Auto Import จำกัด กับพวกรวม สี่ คน กระทำความผิดนำรถยนต์นั่งใหม่สำเร็จรูปจำนวน หก คัน เข้ามาในไทยนะคะ ทำให้รัฐเนี่ยรับได้รับความเสียหาย ขาดอากรขาดไปนะคะ ภาษีอากรขาดไปเนี่ยกว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ จากนั้นนะคะเป็นชุดปฏิบัติการที่สองค่ะ ไปจับกุมนางสาวชนิดานะคะ ผู้ต้องหาในฐานะผู้แทนนิติบุคคลและฐานะส่วนตัวตามหมายจับของศาลอาญา ซึ่ง มีความผิดฐานเดียวกันนะคะ สามารถจับกุมได้ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คดีนี้นะคะเป็นคดีพิเศษที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษ ซึ่งผู้ต้องหาเป็นกรรมการบริษัทฟิวเจอร์คาร์จำกัด ร่วมกันนำเข้ารถยนต์นั่งใหม่สำเร็จรูปจำนวน ยี่สิบแปด คัน จากสหราชอาณาจักรเข้ามาในประเทศไทย ทำให้รัฐเนี่ยเสียหายนะคะกว่า หกสิบแปด ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้ในการจับกุมนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาและก็สิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายนะคะ ให้กับตัวผู้ต้องหาได้รับทราบ รวมถึงแจ้งพนักงานอัยการ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ได้บันทึกภาพบันทึกข้อมูล เกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวแล้วนะคะ ดำเนินการตามขั้นตอนตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายค่ะ จากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีให้ดำเนินการตามกฎหมายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะ ยังมีเรื่องราวให้ติดตามกันอยู่นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว ดี เอส ไอ ในช่วงสุดท้ายนะคะ ไปที่จังหวัดกระบี่กันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ได้รับเรื่องให้ไปตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ของเขตนิคมสหกรณ์คลองท่อมนะคะ แต่ปรากฏว่ามีหลักฐานว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงด้วยนะคะ ทาง ดี เอส ไอ จึงมีการส่งสำนวนเรื่องนี้ให้กับทางปปช.เพื่อพิจารณาค่ะ ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีหนังสือขอให้ ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบหนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสนห้า จำนวน สามร้อยสิบหก ฉบับที่ได้ตรวจสอบแล้วก็ไปพบว่าเป็นเอกสารปลอมนะคะ ซึ่งอาจจะมีการนำไปใช้ในการออกโฉนดที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์คลองท่อม โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษและที่แก้ไขเพิ่มเติม ทาง ดี เอส ไอ โดยกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เลยดำเนินการไปสืบสวนค่ะ โดยตั้งเรื่องสืบสวนที่ หนึ่งร้อยทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะพนักงานสืบสวนก็ได้แสวงหาข้อเท็จจริงนะคะ ในกรณีนี้เป็นกรณีหนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสนห้า ปลอมจำนวน สามร้อยสิบหก ฉบับ ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ตรวจสอบและพบว่าเป็นของปลอม ก็ไปพบว่าเจ้าหน้าที่นิคมสหกรณ์คลองท่อมเข้าไปเกี่ยวข้องในการปลอมเอกสาร เป็นกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะคะ โดยมีบุคคลที่มีชื่อในเอกสารปลอมดังกล่าวเป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกทีนึง ไปกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและกระทำโดยมีเจตนาเพื่อยึดถือครอบครองที่ดินของรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นอกจากนี้นะคะ การสืบสวนก็ยังไปพบอีกว่ามีการนำหนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสนห้า ปลอมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ฉบับ ไปยื่นขอออกเป็นโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นสสามก รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ฉบับค่ะ ในเขตพื้นที่ นิคมสหกรณ์คลองท่อมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยเจ้าหน้าที่นิคมสหกรณ์คลองท่อมก็เป็นผู้รับรองความถูกต้องของหนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสนห้า ซึ่งรู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าหนังสือดังกล่าวเนี่ยเป็นเอกสารปลอม แจ้งไปยังสำนักงานที่ดินจังหวัดกระบี่สาขาคลองท่อมเพื่อให้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นสสามก จึงเป็นกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและกระทำการของราษฎรผู้ยื่นคำขอเป็นการกระทำโดยมีเจตนาเพื่อให้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นสสามก เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการยึดถือครอบครองที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์ซึ่งถือเป็นที่ดินของรัฐนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีโฉนดที่ดินอีก สี่ ฉบับค่ะมีการออกโดยใช้หนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสนห้า จำนวน สี่ ฉบับโดยเชื่อได้ว่าเป็นเอกสารปลอมด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีการใช้ตราประทับที่ไม่ใช่ประจำตราประจำตำแหน่งของอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ประทับในเอกสารดังกล่าว กรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาแล้วนะคะ เห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและกระทำการของราษฎร เป็นการกระทำความผิดอันเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท และเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกันกับความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการที่จะต้องดำเนินการในคราวเดียวกันด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็อยู่ในอำนาจไต่สวนของคณะกรรมการปปช.ค่ะ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แล้วก็เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ คณะพนักงานสืบสวนจึงได้ส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายนะคะ นอกจากนี้นะคะมีการแจ้งข้อมูลโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ฉบับ ที่ออกมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ยไปที่กรมที่ดินด้วยนะคะ เพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งแจ้งผลการสืบสวนไปยังกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปแล้วนะคะ ในเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นที่ดินของรัฐแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเอกสารก็เป็นเอกสารปลอมด้วยนะคะ กว่า สามร้อย ฉบับนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อ ถ้ามีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นการแถลงผลงานภาพรวม หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ ของศูนย์ เอ โอ ซี นะคะ เป็นศูนย์ที่ดูแลแล้วก็รับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับอาชญากรรมทางออนไลน์นะคะ ซึ่ง ดี เอส ไอ เองก็เป็นหนึ่งในคณะของ เอ โอ ซี ด้วย ก็ไปร่วมแถลงผลงาน หนึ่ง ปีการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ร่วมกันผนึกกำลังเครือข่ายป้องกันการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูล รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงส์มณี ผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ เป็นผู้แทนกรมสอบสวนคดีพิเศษ นำเสนอผลงาน การแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ ทั้งด้านการป้องกันและปราบปราม โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนากระบวนการป้องกันและจัดการกับปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน และระบบเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญนะคะในการเสริมสร้างความมั่นคงทางดิจิทัล และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีของการดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ เอ โอ ซี จัดขึ้นที่โทรคมนาคมแห่งชาตินั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ วันเดียวกันนะคะ ร้อยตำรวจเอก เขมชาติประกายหงส์มณี พร้อมกับทางเจ้าหน้าที่กองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ ก็เป็นผู้แทนของ ดี เอส ไอ ค่ะ ไปเข้าร่วมงานผนึกกำลังเครือข่ายป้องกันและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ เพื่อร่วมการผลักดันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศไทย และสร้างความเชื่อมั่นในระบบการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีและแผนแม่บท การส่งเสริมและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแห่งชาติ โดยตลอดปีที่ผ่านมานะคะ ดี เอส ไอ ก็บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ โดยใช้กฎหมายและมาตรการพิเศษตามทั้งตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ และพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อจัดการกับอาชญากรรมออนไลน์ในทุกมิติ พร้อมกับแผนการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำมาใช้ในการตรวจสอบ การจัดการกับอาชญากรรมดิจิทัล ตลอดจนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหา และเสริมสร้างความปลอดภัยในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะคะ และพูดถึงเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์นะคะ นอกจากในการปราบปรามของเจ้าหน้าที่แล้วในส่วนของการป้องกัน ก็ต้องเป็นเรื่องของการเตือนภัยเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ขอเตือนภัยนะคะ ตอนนี้มีมิจฉาชีพอ้างตัวนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ โทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายนะคะ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ค่ะ โดยขอเตือนภัยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ หลอกลวงและข่มขู่ประชาชนว่ามีมีคดีติดตัวนะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะคะว่าในการติดต่อราชการของกรมสอบสวนคดีพิเศษ เจ้าพนักงานจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ก็คือจะมีหนังสือเรียกหรือเชิญมาพบเพื่อสอบสวน จะไม่มีการประสานติดต่อให้ประชาชนทำธุรกรรมผ่านทางการพูดคุยโทรศัพท์หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ หากมีการโทรศัพท์ติดต่อไปยังท่าน และอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ และแจ้งให้ท่านทำธุรกรรมทางการเงิน ขอให้ทราบว่าเป็นกระบวนการหลอกลวงของมิจฉาชีพ หากหลงเชื่อการหลอกลวงดังกล่าว และโอนเงินไปแล้ว ก็ขอให้รีบแจ้งธนาคารเจ้าของบัญชี และจ้างและแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุทันทีนะคะ หรือโทรมาที่ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็ได้ แล้วก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้นะคะ แจ้งเบาะแสมาได้ที่สายด่วนของ ดี เอส ไอ หนึ่งสองศูนย์สอง นะคะ ดี เอส ไอ นะคะไม่มีนโยบายในการโทรศัพท์เข้าไปให้คุณแจ้งความออนไลน์ หรือแจ้งว่าคุณมีคดีติดตัวนะคะ จะเป็นการส่งเอกสารทั้งหมดนะคะ แล้วอีกที่สำคัญนะคะ แม้ว่าจะเป็นเอกสารส่งไปถึงบ้านก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่าเป็นของมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ แนะนำนะคะให้โทรกลับมารีเช็คที่ ดี เอส ไอ แต่อย่าโทรตามเบอร์ในเอกสารนะคะ ให้แนะนำให้โทรมาที่สายด่วน หนึ่งสองศูนย์สอง ก็จะดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเช็คให้ว่ามีเอกสารเนี่ย ส่งไปถึงท่านจริงหรือไม่นะคะ ย้ำนะคะว่าในช่องทางออนไลน์ตอนนี้ ดี เอส ไอ มีทางเพจ Facebook เนี่ยอยู่ สอง เพจนะคะ ก็จะมีเพจ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นเพจกลางเพจหลักเลยนะคะ แล้วก็มีติ๊กฟ้าตรงท้าย อีกเพจหนึ่งของส่วนเครือข่ายเราเองค่ะ ชื่อเพจว่า ดี เอส ไอ Network นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเพจ เอ่อ ดี เอส ไอ Station เครือข่ายของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเพจอื่นๆนะคะ ให้ดูลักษณะว่ามีให้กดลิงก์กดอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นเพจมิจฉาชีพทั้งหมดนะคะ ส่วน ไลน์ Official นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ มีอย่างเดียวคือเช็คดิ ดี เอส ไอ เป็น ไลน์ Official ที่เกี่ยวข้องกับการตอบถามเรื่องแชร์ลูกโซ่เท่านั้น และไม่มีการรับแจ้งความออนไลน์นะคะ ดังนั้นที่นอกเหนือจากที่พูดมานี้ ถือว่าเป็นมิจฉาชีพ และให้โทรศัพท์มาเช็คที่สายด่วน หนึ่งสองศูนย์สอง ก่อนก็จะดีที่สุดนะคะ ก็เตือนภัยนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยสูญเสียเงิน เพราะว่าถ้าเสียเงินไปแล้วเนี่ยบางทีมันการจะได้คืนมามันค่อนข้างยากนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่ชิดานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการของเราได้ สอง ช่องทางค่ะ ทางเพจ ดี เอส ไอ Network และทาง BMC ที วี นะคะ ขอบคุณทาง BMC ที วี ด้วยนะคะ ที่อนุเคราะห์เวลาในการออกอากาศให้กับเราค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์ เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ กองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ